จะบอกให้รู้ก็ได้ครับผม
โอ้ ค่ะ เนี่ย อ๋อ พี่ออฟ
ครับผมออฟครับ
เออ
ออฟ
เยี่ยมค่ะ
แกร็บน้อยคอยรักครับ
เอาจริงคือแค่ได้ยินเสียงก็น่าจะเดาออกแล้วนะว่าไรเดอร์คนนี้คือใครนะคะถอดหมวกกันน็อกก็ต้องคุ้นตาละค่ะยิ่งถ้าเป็นนักฟังได้ยินเสียงพูดอย่างที่บอกก็ต้องบอกว่าใช่เลยคนนี้นะคะตอนนี้กระรอกน้อยอ๊อฟ ศุภณัฐเขาก็รับจ็อบค่ะวันหนึ่งขับขี่ส่งทั้งของแล้วก็อาหารหลายเที่ยวเลยบอกว่าใช้ลูกขยันเข้าสู้นะคะเพราะว่าช่วงนี้วางไม้ไม่มีงานบันเทิงเข้ามาเลยก็เลยได้ใช้โอกาสค่ะมองหาอาชีพใหม่ๆหันซ้ายหันขวาอ่ะไปเจอมอเตอร์ไซคันโปรดนี่จอดเอาไว้ก็ไม่ได้ขับใช่ไหมก็เลยได้ไอเดียค่ะส่งของ Delivery ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจที่ว่าก็กำลังบูมนะคะเห็นแบบนี้นี่ค่ะมาได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วด้วย ซึ่งเอาจริงๆที่ขับมานะคะถ้าถามถึงรายได้กันตรงๆเนี่ยคุณอ๊อฟบอกว่าตอนนี้ได้แค่หลักร้อยบาทเท่านั้นเองซึ่งเติมน้ำมันยังจะไม่พอเลยนะคุณผู้ชมแต่ก็ยังดีกว่าไม่ลงมือทำอะไรนะคะเพราะสถานการณ์แบบนี้ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายแล้วก็รวมถึงต้องดูแลคุณแม่ที่ทำหน้าที่แม่บ้านอย่างเดียวด้วยแต่ว่าตอนนี้คุณแม่มีงานเพิ่มนะคะก็คือคอยเตือนเรื่องความปลอดภัยค่ะแล้วก็ต้องเตรียมอาหารน้ำดื่มให้ด้วยเพราะว่าการต้องขับรถท่ามกลางอุณหภูมิเกือบ40องศาในกรุงเทพมันไม่ง่ายเลยนะคะ ซึ่งอาชีพนักขับที่น้องใหม่คนนี้กำลังตื่นเต้นเต็มไปด้วยประสบการณ์จากลูกค้าค่ะซึ่งแต่ละวันบอกเลยนะว่าเดาสถานการณ์แทบไม่ได้เลย
เจอแต่เหตุการณ์ดีๆ นะฮะอย่างวันแรกเลยที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนซีนในหนังเลยอะ แบบ คนที่อยู่จุดหมายปลายทางเขามีความสุขมากเลย ต้นสายเขาใช้ให้เราไปซื้อเค้ก ไปส่งให้กับเพื่อนอีกคนนึง ผมก็เลยเขียนถามว่าอยากให้ผมอวยพรวันเกิดให้เลยไหมครับ เหมือนในหนังที่เคยเล่นเลยแล้วพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเปิดหน้าปุ๊บร้องเพลงอวยพรวันเกิด แล้วเขารู้สึก โทรหาเพื่อนมึงจ้างดารามาอวยพรกูเหรอเนี่ย เห็นเขามีความสุขนะครับเราก็คิดได้อีกอย่างว่าเฮ้ยทุกอาชีพบนโลกนี้เนี่ย ขอแค่ว่าทำแล้ว มันสร้างความสุขให้กันได้อะผมว่ามันมีเกียรติมากๆเลย
หลายคนน่าจะอยากรู้แล้วนะว่าจะจองไรเดอร์คนนี้มาที่บ้านต้องทำยังไงนะคะนอกจากอุปกรณ์ safety ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการทำงานยุคโควิดก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะที่ต้องฉีดตัวเองแล้วก็ฉีดของก่อนและหลังส่งมอบให้ลูกค้าค่ะเพื่อความชัวร์ว่าจะปลอดภัยจากโควิด-19 ก่อนที่สัปดาห์หน้าตัวคุณออฟเองก็ได้คิวฉีดวัคซีนนะคะ
เรื่องถุงมือนี่ก็ต้องแบบปิดมิดนะฮะไม่ใช่แค่แบบครึ่งท่อนครึ่งเดียวอะไรเงี้ยต้องแบบปิดหมดเลยห้ามสัมผัสเนาะแล้วก็พวกสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยฮะก็ต้องมีตลอดที่ไว้ฉีดทั้งตัวนะฉีดตลอดเหมือนน้ำหอมเลยอย่างเงี้ย ยุคนี้มันต้องอย่างนี้แล้วฉีดตลอดฉีดตลอดฉีดมือฉีดตัว นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกล้องก็ติดมาเพราะว่ามันเป็นการ Delivery ใช่ไหมฮะเข้าถึงประชาชนจริงๆอ่ะที่เขา ไปอยู่ตรงไหนหลบอยู่มุมไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ได้ว่าเขาจะเสี่ยงแค่ไหนนะฮะแต่ว่า พี่ที่ขับรถอย่างเงี้ยเสี่ยงกว่าเพราะวันหนึ่งต้องเจอกี่รายก็ไม่รู้ไง เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงสูงนะฮะ
แม้ตอนนี้จะหันมาเน้นงานขับรถส่งอาหารเป็นหลัก แต่คุณอ๊อฟบอกว่าไม่ใช่จะลุยทำทั้งวันขนาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะรับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 5 ออเดอร์ต่อวัน แล้วก็ไม่ไกลจากบ้าน เพราะว่าตัวเองก็ต้องแบ่งเวลาไปดูแลคุณแม่ด้วยค่ะ รวมถึงมีธุรกิจที่ต้องดูก็คือการขายกล้วยตากออนไลน์ ตอนนี้ก็ได้ทำงานเพลงเก็บเอาไว้บ้างนะคะ ช่วงที่มีเวลา แล้วก็ใช้ไปกับการเรียนปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจในปีสุดท้ายด้วยค่ะ
แนวคิดเขาดีเนาะมากกว่าเรื่องรายได้คือเรื่องความสุข
ใช
ให้คนอื่น
่ ค่ะ